วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี โดยพนมเทียน บทที่หนึ่งร้อยสอง สัจจะปณิธาน เพียงสามราตรี ทุกสิ่งก็สมคะเนอรอบคอบของทัศยุ ขณะที่ห่อม้าตะบึงอยู่บนสันเขาเตี้ยลูกหนึ่งทัศยุก็มองเห็นพยุหะแสนยาของกองทัพกบิลพัสเดินเป็นเส้นดำทัศนาดูประหนึ่งทิวของมดอยู่ยังชายป่าเบื้องล่าง แผนการของจอมายากรที่แปรไปอีกลักษณะหนึ่งโดยฉับพลันเมื่อได้ทราบข่าวนั้น คะเนแน่ว่าโดยการเดินทางอย่างรีบรุดของตนก่อนที่จะไปถึงผาสิงคำรณเพื่อพบปะกับเวชยันต์เชษฐาองค์กลางนั้น ตนคงจะได้พบกับกองทัพของกบิลพัสแห่งทุศยันผู้เป็นเชษฐาใหญ่เสียก่อนเป็นแน่แท้ จึงเป็นโอกาสเหมาะด้วยประการทั้งปวง ทัศยุมีความยินดีเหลือที่จะกล่าวเร่งม้าเพ่นทยานราวกับจะแข่งพายุห่อตัดลงจากเนินสิงขอนบ่ายหน้ามาบรรจบสกัดขวางกองทัพสุตยันในวาระนั้นพลางโบกสะบัดเสวตภูษาให้เป็นเครื่องหมายเห็นชัดเพื่อขอเปิดการเจรจาโดยสันติ ป้องกันมิให้นักรบกบิลพัสเกิดความเข้าใจผิดและปล่อยหาธนูสกัดหน้ามาเสียก่อนที่จะเข้าไปถึง กองทัพได้ชะลอการเดินทางลงเมื่อเห็นม้าและคนซึ่งอยู่บนหลังเพียงเดียวดายควบตะบึงชักผ้าขาวตรงเข้ามา ทุศยันเองขณะที่ประทับอยู่บนรถศึกก็ทอดพระเนตรเห็นโดยถนัดด้วยความประหลาดพระทัยสำคัญว่าคงจะเป็นทูตฝ่ายพินของมูซูส่งข่าวมาเพื่อขอเจรจาข้อความตกลงบางประการกับตนก็มีรับสั่งให้หยุดขบวนลงในทันทีนั้น ทัศยุนั้นใช้ภูษาอำพรางพักอย่างมิดชิดและแจ้งแก่นายทหารกองทัพหน้าซึ่งกล่าวซักถามข้อความว่าตนมีกิจธุระอันสำคัญยิ่งที่จะขอเจรจาโดยเฉพาะกับจอมทัพทุศยัน ทหารผู้นั้นสังเกตเห็นแล้วว่าบุรุษแปลกหน้าที่บังอาจเข้ามาขวางกองทัพไว้นั้นมาเพียงคนเดียวและลักษณะท่าทีมิเกิดอันตรายขึ้นจึงสั่งให้ล้อมรอบควบคุมทัศยุไว้อย่างแข็งแรงพลางนำฝ่ากองทัพเข้าไปจนได้ประจันพระพักตร์กับทุศยันดังประสงค์ ดูราบุรุษแปลกหน้าเจ้าบังอาจเข้าขวางกองทัพเพื่อขอพบข้าโดยจุดประสงค์เช่นไรและเหตุใดจึงดูแคลนข้าโดยการคลุมหน้าอำพรางลึกลับอยู่เช่นนั้น ทุศยันถามมาด้วยสุนทรพจน์พลางก็เพ่งพินิจไปตลอดทั้งร่างอันขมุกขมอมไปด้วยฝุ่นของทัศยุอย่างทราบในทันทีว่าลักษณะของบุรุษประหลาดผู้นั้นหาใช่พวกพินเช่นที่ข้าพระทัยไว้แต่แรกไม่ ข้าพระบาทหาใช่บุรุษแปลกหน้าสำหรับพระองค์ไม่เราเคยพบกันมาครั้งหนึ่งแล้วในราตรีอันเป็นกาลปักณเทวาลัยร้างด้านตะวันตกของเทวทหานคร ทัศยุได้ร้องตอบมาเป็นเชิงปริศนาท่ามกลางวงล้อมของนักรบกบิลพัทรอบด้านอันตั้งใจเงี่ยโสตสดับอยู่โดยที่ไม่ยอมเปิดเผยวงพักออกจากผ้าคลุม เพียงน้ำเสียงและประโยคอันบอกความในเพื่อจะอำพรางมิให้ผู้อื่นได้ทราบนอกจากจะรู้กันเพียงสองต่อสองนั้นทุศยันพลันทราบได้โดยปรีชาชาญในทันทีนั่นเองว่า บุรุษลึกลับผู้นี้หาใช่ใครอื่นที่ไหนไม่ แท้ที่จริงก็คือทัศยุราชอนุชาองค์เล็กแห่งตนนั่นเอง ความปิติตื่นเต้นพระทัยทำให้ตกตะลึงไปชั่วขณะหนึ่งจ้องทัศยุอยู่เช่นนั้นแต่ครู่เดียวก็ระงับลงเป็นปกติทุกประการแซงดำรัสออกมาว่า ข้านึกออกแล้วปิยสหายเชิญเข้ามาสนทนาโดยใกล้ชิดกับข้าในที่นี้เถิด ทุศยันได้เสด็จจากรถศึกที่ทรงอยู่ขึ้นสู่เสลี่ยงใหญ่ที่ใช้นักรบร่างกำยำหามเป็นจำนวนหลายสิบคนเหนือเสลี่ยงกว้างใหญ่มีวอทองที่ประทับและวิสูตรกั้นอยู่ทุกด้านซึ่งเป็นสถานที่อันลับตาและมีความสุขพอสมควรในการที่จะพักผ่อนขณะเดินทัพ ทัศยุเตือนม้าเข้ามาใกล้เสลี่ยงโหนหายขึ้นไปในนั้นและปล่อยม้าให้แก่ทหารเบื้องล่างรับไป ทุศยันมีบัญชาให้กองทัพเดินทางต่อไปโดยไม่หยุดยั้งพลางหันมาสบเนตรเป็นความหมายกับทัศยุให้เข้าไปในเสลี่ยงรับสั่งให้เอาวิสูตรลงทุกด้านปิดบังมิให้ทหารคนใดได้รู้เห็นการพบปะ ครั้นแล้วเชษฐาใหญ่และอนุชาเล็กก็ตรงเข้าสวมกอดกันแนบแน่นตื้นตันไปหมดทั้งดวงฤดี ทัศยุเหมือนหนึ่งได้ฝันไปพี่ไม่นึกอีกเลยว่านับแต่เราได้แยกจากกันในราตรีนั้นแล้วเราจะได้พบกันอีก กษัตริย์หนุ่มแห่งกบิลพัสตรัสมาด้วยสุรเสียงแผ่วเครือไปด้วยความปลาบปลื้มโสมนัสพระทัยเขย่ากายทัศยุโดยแรงอนุชาองค์เล็กปลดผ้าคลุมพักออกและโยบกายลงถวายอัญชุลีแทบพระบาทของเชษฐาทุศยันจับหัตถ์อนุชาไว้ประคองให้ขึ้นมาประทับร่วมอาสนะรินสลินลงจอกส่งประทานให้แก่ทัศยุผู้เดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเลื่อนผ่านโภชนาหารผลไม้ให้ ทัศยุนั้นดื่มน้ำที่ทุศยันประทานเต็มกระหายและคว้าผลไม้ขึ้นใส่โอษฐ์เคี้ยวอย่างหิวโหย หม่อมฉันเร่งรีบการเดินทางโดยไม่หยุดพักเลยหวั่นว่าจะมามิทันกองทัพของเจ้าพี่ นี่จะออกเดินทางมาจากไหน หม่อมฉันมาจากศิลวดีสหัสเดชารับสั่งให้หม่อมฉันมาสอดแนมกองทัพสหราชอาณาจักรของพิษณุมหาราชและเดิมตั้งใจจะมุ่งไปพบเจ้าพี่เพชยันยังผาสิงคำรนแต่เผอิญได้ทราบว่ากองทัพกบิลพัสของเจ้าพี่ถูกพวกพินรบกวนยังเดินทางมามิถึงจุดชุมนุมพลอย่างทุ่งพยัคฆ์ขินสาจึงรีบแวะดักหน้ามาเพื่อเฝ้าเจ้าพี่เสียก่อน พี่ดีใจจนกล่าวอะไรไม่ออกในการที่ได้พบเจ้าอย่างมิคาดฝันเช่นนี้ ทุศยันพึมพำออกมาขณะที่แย้มโอด พิษทอดพระเนตรอนุชาและตรงเข้าลูบหน้าลูบหลังอย่างรักใคร่ปราณี ได้ทราบข่าวของเจ้ามาบ้างแล้วโดยสุรินทราและคิดอยู่เสมอว่าเหตุไรเจ้าจึงไม่ไปหาพี่ยังกบิลพัสบ้างส่วนจะติดต่อเพื่อพบเจ้าพี่ก็ไม่รู้ที่จะค้นหาตำแหน่งเจ้าได้เช่นไร หม่อมฉันคิดอยู่เสมอที่จะเฝ้าเจ้าพี่ยังกรุงกบิลพัส แต่ก็ติดภารกิจสำคัญอยู่ตลอดเวลาปลีกตัวหาเวลาว่างมิได้เลยหากครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเหตุบังเอิญที่เจ้าพี่เดินทัพล่าช้าอยู่เราก็คงจะมีโอกาสได้พบกันยากหม่อมฉันรู้สึกสงสัยเป็นยิ่งนักเจ้าพี่พบอุปสรรคในการเดินทางอย่างแท้จริงหรือว่าแซงถ่วงเวลาไว้ ทัศยุจ้องพระพักตร์ทุศยันเพื่อจะค้นหาความจริงจอมทัพกบิลพัสแย้มสวนเอื้อมหัตถ์มาบีบกรทัศยุเบาๆพี่ไม่ได้แซงประวิงเวลาแต่อย่างใดดอกหากแต่เมื่อข้ามลำน้ำเนรัญชรามาแล้วกองทัพได้ถูกรบกวนขัดขวางอย่างหนักหน่วงจากพวกพินซึ่งได้รับคำสั่งมาจากลูตาหัวหน้าทมินซึ่งเป็นสหายของสหัสเดชาอีกทีหนึ่งและประจวบเหมาะเคราะห์ร้ายที่เจ้าหญิงมารวิกาซึ่งเสด็จตามมาด้วยกับกองทัพต้องธนูอาบยาพิษของพวกพินประชวรหนักแทบจะสิ้นชีวิตต้องพักพลเยียวยารักษาอยู่เป็นเวลาถึงเจ็ดวันเต็มการเดินทางจึงได้ล่าช้าผิดปกติอยู่เช่นนี้ พลางทุศยันก็บรรยายถึงสาเหตุแห่งการถูกธนูอาบยาพิษของเจ้าหญิงมารวิกาให้ทัศยุได้ทราบโดยละเอียดตลอดจนกระทั่งการเจรจาตกลงกับโมโซ หัวหน้าเผ่าพินและยึดเอาตัวจินไตมาเป็นประกัน ครั้นแล้วจึงย้อนถามทัศยุว่า กดเจ้าล่ะทราบถึงการเดินทางล่าช้าของพี่ได้อย่างไร หม่อมฉันมีกองสอดแนมและจารบุรุษปล่อยออกไปทั่วทิศเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทุกฝ่ายและได้ทราบเหตุนี้ก่อนหน้าการเดินทางเพียงเล็กน้อยจึงมุ่งมาสกัดหน้าเจ้าพี่เป็นอันว่าเจ้าพี่ยังคงยึดถือสัจจะตามที่ได้กล่าวไว้ณเทวาลัยกาลีในราตรีซึ่งเราได้พบกันอยู่เช่นนั้นนั่นก็คือจะยืนหยัดอยู่ข้างฝ่ายอารยันเพื่อทำลายล้างมิลักขะกระนั้นหรือ อีกครั้งหนึ่งที่ทุศยันจำต้องแย้มโอดออกมามันเป็นรอยเศร้าและขมขื่นมากกว่าจะเป็นเครื่องหมายแห่งความสุขในสภาพของรอยแย้มโอดนั้นจ้องศพเนตรทัศยุแน่นิ่ง ทัศยุพี่เกิดมาเป็นทาสของกรรมพี่มีชีวิตอยู่เพื่อจะชำระล้างหนี้บุญคุณกล่าวเพียงเท่านี้เจ้าผู้มีสติปัญญาและพินิจวิจารณญาณอันดีก็ย่อมจะเข้าใจแจ่มแจ้งเกินกว่าที่จะต้องให้พี่อธิบายอะไรมากแต่เจ้าก็คงจะไม่ลืมในคำซึ่งพี่ได้กล่าวไว้แล้วนั่นก็คือมิลขะมีหน้าที่ล้างแค้นและกอบกู้ชาติก็จงเร่งกระทำไปเถิดขอให้เจ้าจงทำแทนให้แก่พี่ซึ่งเปรียบเสมือนได้ตายจากเจ้าไปเสียแล้วด้วย แต่สักวันหนึ่งขณะที่เรามีหน้าที่อันพึงจะต้องปฏิบัติตรงกันข้ามเช่นนี้ เราคงจะต้องเผชิญหน้ากันหม่อมฉันนั้นมีกระไรอยู่ดอกเพราะเข้าใจดีโดยตลอดแต่เจ้าพี่เวชยัน ทุศยันคงแย้มโอดเยือกเย็นอยู่ในอาการเดิม เจ้าลืมไปเสียข้อหนึ่งแล้วหรือที่พี่ได้กล่าวว่าพี่ไม่สามารถจะสังหารน้องได้และถ้าความจำเป็นอันหลีกเลี่ยงเสียไม่ได้มาถึงก็ย่อมหมายความว่าน้องควรจะฆ่าพี่ ทัศยุอึ้งไปครู่เดาะผลอินทผลัมขึ้นลงอยู่ในหัตถ์ จะเป็นไปได้หรือไม่หากเจ้าพี่ผู้ไม่สามารถจะร่วมอยู่ในขบวนการกู้ชาติของเราได้ก็ขอเพียงให้ตั้งตนเป็นกลางดำรงตนอยู่ในความสงบอย่าได้เกี่ยวข้องกับพิษณุมหาราชหรือสหัสเดชาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียโดยเด็ดขาด เป็นไปไม่ได้ทัศยุในโลกนี้พี่จะฝ่าฝืนแข็งข้อกับใครก็ย่อมจะได้ทั้งสิ้นแต่ไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือสัจจะที่ได้ถวายไว้แก่จักรพรรดิสุภัททะองค์พระศาสดาผู้เป็นปรมาจารย์และบุพการีมีพระคุณล้นเกล้า เจ้าหรือเวชยันต์อาจจะหยุดพี่เสียได้เพื่อมิให้ร่วมมือกับพิษณุมหาราชโดยวิธีฆ่าพี่เสียก่อนและพี่ก็ยินดีอยู่เสมอโดยมิขัดขืน ทัศยุก้มพักทอดถอนฤทัยใหญ่จนปัญญาที่จะลบล้างทำลายปณิธานอันยึดมั่นแข็งแกร่งปานหิมาลัยมหาบรรพตของทุศยันเสียได้ หม่อมฉันตันไปหมดทั้งหัวใจและมิสามารถจะคะเนเหตุการณ์เบื้องหน้าได้ถูกว่าจะลงเอยสภาพใดเท่าที่ได้มุ่งหน้ามาเฝ้าครั้งนี้ก็เพื่อกราบทูลวิงวอนเป็นครั้งสุดท้ายหวังไว้ว่าพระองค์อาจจะกลับพระทัยเอ็นดูน้องทั้งสองและเผ่าพันธุ์มิลักขะอันเป็นสายกำเนิดของพระองค์เองบ้าง ความสำเร็จและโชคชัยของฝ่ายเรายังมืดมนอยู่เหลือเกินโดยปราศจากการร่วมมือของพระองค์ในครั้งนี้ จงเอาดวงวิญญาณและจิตใจของพี่ทั้งหมดไปเถิดทัศยุ ขอให้น้องของพี่ทั้งสองและมิลักขะทั้งเผ่าจงประสบผลสมหวังในสิ่งอันปรารถนาทุกประการแม้ว่าจะปราศจากพี่ไปเสียคนหนึ่ง เจ้าและเวชยันต์ก็จะต้องนำขบวนกู้ชาติมิลักขะไปสู่โชคชัยในบ้านสุดท้ายอย่าได้ระแวงหรือกังวลอยู่กับพี่เลยดังได้กล่าวแล้วว่าพี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามหน้าที่ของผู้มิอาจจะเนรคุณผิดสัตย์สัญญาได้เท่านั้น ราชอนุชาไตร่ตรองรอบคอบแล้วด้วยวิจารณญาณอันแท้ถ่อง บังเกิดความเห็นพระทัยในเชษฐาใหญ่ยิ่งนักมิอาจที่จะเจรจาอันใดออกมาได้นอกจากจะนั่งนิ่งในสภาวะสลด ถูกแล้วทุศยันปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างจำพระทัยโดยอุดมคติยึดมั่นเยี่ยงบุรุษผู้สงวนวาจาสัตย์แม้จะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับอนุชาทั้งสองก็หาก่อให้เกิดอันตรายน่าวิตกใดๆไม่เพราะโดยส่วนลึกแท้จริงน้ำพระทัยของทุศยันก็ย่อมจะเอ็นเอียงมาสมัครสมานกับอนุชาและเผ่าพันธุ์เดิมอยู่เต็มเปี่ยมแล้วเพียงแต่มิอาจเอ่ยเป็นวาจาออกมาได้เท่านั้น ทัศยุประจักษ์พระทัยดีทุกประการแต่เวชยันต์อันเป็นเชษฐาองค์กลางผู้มีอารมณ์ร้อนแรงมุทะลุนั้นเล่าจะพิจารณาเช่นนี้หรือไม่ ระหว่างที่จอมายากรนั่งคำนึงด้วยความกลัดกลุ้มอยู่นั้นทุศยันได้รับสั่งปราศัยมาด้วยสุรเสียงราบเรียบอ่อนโยนเหมือนหนึ่งไม่ได้มีเรื่องอันใดเกิดขึ้นว่า เจ้าได้พบเวชยันต์อีกบ้างหรือไม่ พระเจ้าข้าหม่อมฉันได้พบเจ้าพี่เวชยันต์มาบ้างแล้วภายหลังจากราตรีที่เราทั้งสามประสบกันนั้น พลางทัศยุก็บรรยายถึงเหตุการณ์ที่ได้พบปะกับเวชยันต์ให้เชษฐาใหญ่ได้ทราบโดยละเอียด ทุศยันประทับสดับฟังอยู่ด้วยรอยแย้มสวนและสีพระพักตร์อันแช่มชื่นเมื่อได้สดับข่าวอนุชาเขาได้เข้าใจพี่และคลายความขุ่นแค้นลงบ้างหรือไม่ เมื่อถูกรับสั่งถามมาเช่นนั้นทัศยุก็ทอดถอนฤทัย หม่อมฉันพยายามทุกวิถีทางที่จะเป็นคนกลางประสานความเข้าใจอันดีระหว่างเจ้าพี่ทั้งสองมีประสงค์จะให้เกิดการร้าวฉานใดๆขึ้นอย่างเช่นที่แล้วมาเจ้าพี่เวชยันต์ไม่ได้รับสั่งเช่นไรนอกจากจะรำลึกว่าหากเราสามพี่น้องยืนอยากเคียงกันอยู่เป็นสามมุมแล้วไซ การใดก็ย่อมจะสำเร็จลุล่วงไปโดยง่ายสังเกตดูเจ้าพี่เวชยันต์มีความขามเกรงก็แต่เจ้าพี่องค์เดียวเท่านั้น เวชยันเป็นคนเลือดร้อนและมุทะลุดุดันนัก ทุศยันรับสั่งพึมพำเนตรเป็นประกายซึมเศร้าเร้นลับ อีกประการหนึ่งยังเป็นคนมีกรรมหนักติดตัว อันเนื่องจากถูกทหารอารยันของพิษณุมหาราชทำร้ายเอาตั้งแต่ครั้งยังเยาว์สติสัมปชัญญะคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่เป็นนิจและจะกลายสภาพเป็นสิงไปในทันทียามเมื่อราตรีเพ็ญพี่สมเพชเวทนาเขาจนกล่าวมิถูกในชะตากรรมที่เขาได้รับอยู่แต่จะอย่างไรก็ตามศักดาพินิหารของเขาที่เปรียบเสมือนเทพเจ้าประสาทมาเพื่อการล้างแค้นและกำจัดศัตรูเวชยันก็มีอยู่พร้อมเพรียงจงเชื่อเถอะวันในสามภพนี้ไม่มีผู้ใดพิชิตเขาได้นอกจากชะตากรรมมิลักขะจะล้างแค้นได้นั้นอยู่ที่เขาเพียงคนเดียวหาใช่พี่ไม่ หนอมิลักขะทั้งสองรับสั่งสนทนากันด้วยกิจอันเป็นส่วนตัวอยู่ภายในวอเหนือเสลี่ยงนั้นถ่ายทอดสารทุกข์สุขดิบสู่กันสาสมที่ได้พลัดพรากจากกันไปนานกองทัพก็เคลื่อนไปเป็นลำดับโดยไม่ได้หยุดยั้งโดยหน้าที่และวิถีทางอาจจำเป็นจะต้องเป็นศัตรูคู่ปรปักษ์แต่โดยสายสัมพันธ์แห่งโลหิตอันสืบเนื่องมาจากแหล่งเดียวกันก็มิได้มีอันใดมาแยกออกไปเสียได้ ในยามที่ไม่มีความรู้เห็นของผู้ใดเข้ามามีส่วนเกี่ยวพันอยู่ด้วยเช่นขณะนี้ ทุศยันได้ตรัสชวนให้ทัศยุเดินทางไปพร้อมกับกองทัพของตนแต่อนุชายืนกรานปฏิเสธกล่าวอ้างว่าตนมีภารกิจอันรีบด่วนที่จะต้องไปพบเวชยันและหัวหน้าหน่วยกู้ชาติมิลักขะอีกหลายคนยังผาสิงคำรนเป็นการรีบด่วนจึงจะต้องรีบเดินทางแยกไปก่อนตะวันจะตกดินมิฉะนั้นจะมิทันการ จึงดังนั้น ทุศยันมิอาจจะขัดเสียได้จำต้องยินยอมโดยประสงค์ของทัศยุอันมีอยู่แน่วแน่ ถ้าเช่นนั้นก็จงเร่งไปเถอะทัศยุเอ๋ยอันว่าการเดินทางเพียงคนเดียวของเจ้านั้นชอบที่จะถึงจุดหมายเร็วกว่ากองทัพเป็นแน่แท้แม้พี่จะระลึกถึงและอาลัยเจ้าเท่นไรก็มิอาจจะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ด้วยเป็นกิจสำคัญที่เจ้าจะต้องปฏิบัติให้แก่เผ่าพันธุ์เมื่อพบเวชยันจงบอกแก่เขาด้วยว่าพี่ยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอและไม่ได้คิดขุ่นเคืองตอบแต่ประการใดขอให้เขาจงก้มหน้าทำงานเพื่อกู้ชาติต่อไปเถิด หากไม่ตายที่ก่อนหม่อมฉันคงจะได้พบปะและเฝ้าเจ้าพี่แทบเบื้องพระบาทอีก ทัศยุทูลมาเป็นครั้งสุดท้ายขณะที่โบกหัตถ์อำลาให้แก่เชษฐาแล้วกระโดดผละไปยังหลังม้าของตนเองอันเหยาะสะบัดย่างเคียงคู่กับเสลี่ยงที่ทุศยันทรงยืนทอดพระเนตรเชษฐาส่งรอยแย้มสวนให้แก่อนุชาและโบกพระหัตถ์ ครั้นแล้วทัศยุก็ชะงักม้าพละจากกองทัพห่อเต็มเหยียดแยกตัดไปอีกทางหนึ่งอันเป็นทางลัดที่จะนำตนไปถึงผาสิงคำรนก่อนกองทัพของทุศยันพร้อมๆกับที่ดวงตะวันจมลงสู่ขอบฟ้าเป็นลำดับ ทุศยันประทับทอดพระเนตรการจากของอนุชาจนกระทั่งลับสายพระเนตร